โห เจ้าคันนี้มันเป็นรถประจำบ้านจริงๆนะเนี่ย กับเจ้า Toyota Vellfire สองจุดห้า Z G ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้าง ไปค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าหล่อๆ พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ มีด้านหน้าและด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะคันนี้ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ เป็นกำมะหยี่นี่สวยงามมาก เบาะปรับไฟฟ้าค่ะ หลังคา moonroof นะคะ คนขับนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ Android สิบ นิ้ว พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ดูหนังฟังเพลงได้สบายเลยค่ะ ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ พับเบาะเก็บได้นี่กว้างมาก จุได้เยอะเลย ฝาท้ายเป็นพับไฟฟ้านะคะ ภายในบอดี้เดิมนะคะ ห้องเครื่องสวยๆน็อตไม่ขยับ สวยสะอาด แม็กขอบ สิบแปด ยางโตโยปี ยี่สิบสี่ นะคะ ใหม่ๆเลย ใช้ได้ยาวๆ Inspection วันทูคา ห้า ดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ การันตีเลยค่ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะ ตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นกับเจ้าคันนี้จากราคาเดิม หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นถ้วนเราไม่ขายนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถเดือนนี้ให้ส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นถ้วน มาพบกับเจ้าคันนี้และส้มได้ที่ N Auto Car นะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้า ไปเลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ N Auto Car หรือทุกช่องทางของ N Auto Car นะคะ วันนี้ส้มไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย